อะไรวะ
เพลงของน้องเราเลยสนิทสุด
รักเธอได้หรือเปล่าเปลี่ยนคะแนนเป็นแฟนได้ไหม
สั่งอะไรครับ
เป็ดครับเป็ด
เป็ดครับ
กาบใช่ปะ
ๆอ่ะ
กาบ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 
เธอกับฉันนั้นเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้ใจตาชี
หมายความว่าอะไร
หมายความว่าอะไร
หมายความว่าถูก
อ๋อแมวแมวแมว
แมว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 
เมียว
เมียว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 
ไม่ไม่รับไม่ลงไก่ครับไก่ไก่
ไก่ครับ
ไก่
กุ๊ก
กุ๊กกุ๊ก
กุ๊ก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 
อันนี้ยากมาก
กุ๊กกุ๊ก
ท่าได้ท่าได้
กุ๊ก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 
อยู่ในคอนเสิร์ตคุณด้วย
อะไรนะ ผ้าทองสาว
อ้าว
ช้างครับแป๋นแป๋นมาเลย
ช้างช้างช้างมา
เป็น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 
แป๋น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 
ไม่ใช่
เอาเหรอ
เป็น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 
กระทันหันโอ้โหหมาครับหมาหมา
หงเหรอ
โอ้
หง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 
หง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 อุ้ยเก่งว่ะใครวะเนี่ย หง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 
ข้างกูไงข้างกูคู่กันลิงครับลิงลิงลิง
เก่งจังเลยวะเนี่ย
สิเจี๊ยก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 โอ้ย
ใช้ถูกถูกแล้วถูกแล้ว
เจี๊ยกเจี๊ยก
เพลงรักครับรักรักรัก
ถูกเก่งมาก
วัวครับวัว
บัวครับบัว
วัวมอมอ มอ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 
มันเกิดอะไรกับหัวใจ ทำอะไรไม่ได้สักอย่างรักหมดใจรักหมดใจเผลอรักหมดใจขอบคุณครับขอบคุณครับ แบะแบะแบะ
แบะแบะแบะ แบะแบะแบะ แบะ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 
แบะแบะอะไรวะ เพลงอะไร
แบะแบะ
วงที่
แบะแบะ
ปิดหน้าปิดตา
แบะแบะ แบะ
อ๋อเธอเคยรู้สึกไหมได้ยิน ความเงียบดังที่สุด
เฮ้ยสุดยอดอ่ะหมูครับ
หมูครับ
อูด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 
รักเกินเกินต้านขึ้นนะเกินต้าน
ถูกต้องปรบมือ
พี่กันทำได้หมดเลย
เฮ้ย